Tama pala yung bumutay.
อะไรให้คุณพูดคำว่า Destiny โอเคไหมครับ อ่ะ โจครับน็อต แม็กกี้บาส Love Your Skin หลงรักผิวหลงรัก ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆต้อนรับน้องแม็กกี้น้องบาสครับ
ใช่หรือเปล่า
ขอแค่ให้เธอลองมาต้องการอะไร สิ่งไหนที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนฉันให้ได้ทุกอย่าง แค่ใกล้ มา ให้เธอดูแลเป็นข้างกัน แค่ และจะได้มองและไม่รู้ว่าเธอต่อไป แค่นี้มันก็เพียงจะพอเป็นเพราะเราไม่พอใช่หรือเปล่า เป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่มันจะกลับมา สองตา เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักเป็นทางใช่ไหม ไม่รู้ไม่รู้ ให้เธอกับฉัน ต้องการที่ ตลอดไป ส่งเสียงให้พวกเราหน่อยได้ไหม มาถึงท้ายแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนร้องเป็น โลก เพราะว่าใจให้เราให้เธอ ที่ฉันรักเธอคือความตั้งใจคอยช่วยดูแลเธอแค่ไม่เธอก็อุ่นใจไม่ว่าสุดให้ความเป็นแค่ฉันตั้งใจ ฟังกัน แค่คอย แค่ ไม่ว่าจะโชคชะตาหรือความบังเอิญฉันตั้งใจเธอเป็นเพราะโลกมันโตใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหมที่มันจะกลับมา ส่ง มันไม่แค่ที่ฉันตั้งใจ เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักของเราใช่ไหม ไม่ว่าใครก็รู้ เธอกับฉันต้องได้กัน ต้องได้กันตลอดไป
โอเค โอเค เราคิดว่าเราคิดว่า สวัสดีครับเราพูดคุยกันเป็นยังไงบ้างครับ feedback จากแฟนๆที่มารอคุณอยู่ตอนนี้
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นอยู่ใช่ไหม
ตื่นเต้น
ใจสั่นเพราะว่าแฟนๆหรือว่าใจสั่นเพราะคนนี้ครับ
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเพราะแฟนๆครับเดินมาเยอะมาก
เป็นแฟน
มากเลยครับ
เป็นแฟนๆแล้วเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันนะ
เฮ้ย เรารีบไปหน่อยนะ อ๋อนี่รีบเลยเหรอครับเมื่อกี้ยับเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อยากให้คนแย่งเลยแต่วันนี้ต่อยหนักมากเลย
ต่อยหนักมากเลยใช่ไหมก่อนอื่นให้น้องๆทั้งสองคนแนะนำตัวกับแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็รับชมผ่านทางไลฟ์แฟนเพจเฟซบุ๊กไปก่อนเลยครับ
ได้ครับผมก็สวัสดีครับแม็กกี้รชตะครับผม
โอ้โหสุดยอดมากอ่ะ สวัสดีครับบาสเด็กอ้วนครับ
ผมชอบคำว่าบาสเด็กอ้วนนะจริงๆติดตามมาตั้งนานแล้วบาสเด็กอ้วนนี่คือมาตั้งแต่แรกๆเลยถูกไหม
ครับผม
ทำไมทำไมเราถึงต้องแบบว่าโดนโดนแบบเขาแบบนิยามว่าเราต้องเป็นบาสเด็กอ้วน
ครับผมเด็กอ้วน
เราเป็นคนรูปนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้นนะชอบชอบกิน
มีซอยติ้งนั่นเองอันนี้ก็น้องแม็กกี้น้องบาสเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่าเห็นว่าน้องบาสเคยมาที่ Destiny Clinic เมื่อนานแล้วเป็นไงบ้างครับกลับมาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ครั้งนี้ก็อบอุ่นมากๆเหมือนเคยนะครับผมแล้วก็ ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ ให้โอกาสผมกับพี่แม็กได้มาเจอแฟนแล้วก็มาทำงานกับ Destiny ครับผม ขอบคุณมากๆเลย
ยินดีมากๆเป็นในนามของตัวแทน Destiny ยินดีมากๆที่วันนี้น้องบาสกลับมาอยู่ที่ Destiny Clinic กับเราแล้วก็พาน้องแม็กกี้กลับมาด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวพาพี่น้องเที่ยวมาด้วย
ขอบคุณครับ
เคล็ดลับดีกว่าเรามาอยู่ที่ Destiny Clinic แล้วเคล็ดลับในการดูแลผิวของน้องทั้งสองคนมีเคล็ดลับอะไรมาแชร์ให้กับพวกเราบ้าง
ส่วนตัวแม็กส่วนตัวแม็กจริงๆเป็นคนดูแลสกินแคร์ ตั้งแต่ป .สี่ แล้วครับใช่ประมาณสิบห้า
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณนะเขาเราไปเคลียร์กันก่อนคุณอย่าเพิ่งช็อตขนาดนั้นพอคุณบอกสิบห้าปีปุ๊บผมแบบโอ้โหเกินสิบห้าปีเลย เกินอีกทีนับนิ้วเลย
น้ำนิ้วเลยเหรอครับผมก็มีดูแลผิวตัวเองมาตั้งนานแล้วครับผมแล้วก็มีเข้าคลินิกบ้างครับใช่ครับต้องแบบมีเขาเรียกว่าตัวช่วย
ตัวช่วยเป็นคลินิกในการที่ช่วยดูแลเรานั่นเอง
อ่า ใช่ ใช่ครับ
น้องบาสเลยครับ
สำหรับผมนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
คุณคุณเลือกเพื่อนไปโทร
ปกติก็จะเป็นคนพักผ่อนเพียงพอไงแล้วก็ออกกำลังกายนะครับผม
ไอ้ ครบเซ็ต
แล้วก็เข้าคลินิกด้วย
อ่า
ต้องมีบ้าง
เอ้ยนอกเหนือจากการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอการหาข้อมูลที่ต้องบอกมี Destiny Clinic เป็นตัวช่วยก็คือถ้าน้องทั้งสองคนเชิญ
ควรจะหล่อเกิน
อย่าเกินผมนะขอร้อง
เฮ้ยไม่มีไม่มีเกินแน่นอนเดี๋ยวเอาแบบเอาให้ทุกคนเห็นเลยบอกว่าเฮ้ยมาที่ Destiny Clinic สามารถหล่อขึ้นได้จริงๆหล่อเกินได้อย่างแน่นอน
ถูกต้อง อ่า
พูดถึง ตัวการดูแลตัวเองแล้วพี่มีโปรแกรมแนะนำน้องสองคนด้วย
ได้เลยครับ ได้ครับนี่ว่าจะมาถามพอดีเลยว่ามีโปรแกรมตัวไหนแนะนำบ้าง
ได้เลยกำลังจะแนะนำเพราะว่าเมื่อกี้เห็นน้องบาสพูดถึงเรื่องของการนอนจริงๆอันนี้ช่วยในเรื่องของการนอนที่ดีขึ้นด้วยโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมช่วยรักษาการนอนกรนครับเดี๋ยวน้องๆดูจอไปพร้อมกันเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราพูดถึงการนอนกรนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นกับเขาสองคนเออ โปรแกรมนี้มีชื่อว่า Snoring Therapy Laser ครับ
อ่า
โปรแกรมรักษาอาการนอนกรนด้วยแสงเลเซอร์ครับหลายๆคนอาจจะแบบว่ากังวลว่าถ้าสมมติเราจะรักษาอาการนอนกรนเทคโนโลยีใหม่ๆเดี๋ยวนี้ใช้เป็นแสงเลเซอร์ครับขั้นตอนง่ายๆก็คือถ้าน้องทั้งสองคนรวมถึงทุกๆคนที่อยากจะดูแลโปรแกรมตัวนี้นะเดินเข้าไปที่คลินิก Destiny Clinic ได้เลยคุณหมอจะให้เราตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือโดยการอ้าปากแล้วก็แลบลิ้นออกมาลองลองดูก็ได้นะลองอ้าปากแล้วแลบลิ้นอุ้ย สังเกตเดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟังว่าสี่เลเวล ระยะในการนอนกรนเป็นยังไงบ้าง ระดับแรกเลเวลที่หนึ่งนะคนที่อ้าปากแลบลิ้นออกมาแล้วยังเห็นโคนลิ้นไก่ปลายลิ้นไก่อยู่ครบเห็นครบสมบูรณ์เปรียบเสมือนลิ้นไก่ครบสามสิบสองนั่นหมายความว่าอยู่ในเลเวลหนึ่ง ครบไหม
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
ยังยังอยู่ครบใช่ไหม
เห็นอยู่ผมค่อยต้องแต่งมาเลยครับ
อยู่ครบแล้วครบกับเขาไหม
อยู่ครบครบกับเขาไหมเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ชอบจริงๆมากเลย
เออ
ยังยังยังหมายหมายถึงอยู่ครบอยู่อ่าถ้าตรงนี้เป็นเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งก็คืออาการนอนกรนอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างด้วยเรื่องของปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุเนาะพออายุมากขึ้นคุณผู้ชายมีโอกาสนอนกรนมากกว่าคุณผู้หญิง
เดี๋ยวผมอยู่ครับผมนะ
แล้วก็ แสดงว่าแสดงว่าเราคอเดียวกัน
นิดนึงครับนิดนึง
มีอาการได้เหมือนกัน
อาจจะมีบ้าง
เออมันเป็นปกติเพราะว่าจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าการนอนกรนสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดขึ้นไปเลยสามารถเกิดอาการนอนกรนได้ไม่ว่าจะทำงานหนักยิ่งช่วงนี้น้องทำงานหนักอาการนอนกรนมันอาจจะเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงนะครับกรรมพันธุ์ก็มีผลปัจจัยอื่นๆสภาพแวดล้อมต่างๆก็มีผลแต่ตัวนี้นะพอขยับมาอีกเลเวลหนึ่งที่จะเริ่มเห็นแค่บริเวณปลายลิ้นไก่เล็กๆแล้วก็เห็นโคนลิ้นไก่ตัวนี้จะอยู่ในเลเวลสองเริ่มมีระยะที่รุนแรงขึ้นนิดหน่อยนะฮะระยะต่อมา step ต่อมาเราอาจจะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นคือเราจะเห็นแค่บริเวณโคนลิ้นไก่ไม่เห็นติ่งที่เป็นปลายลิ้นไก่แล้วแล้วก็เห็นแค่บริเวณลิ้นเท่านั้นเอง ระยะสุดท้ายระยะที่สี่นี่ก็คือระยะค่อนข้างรุนแรงเพราะว่ามันอาจจะเกิดสภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับไปด้วยที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินก็คือเวลาเราหลับไปปุ๊บมันมีช่วงเวลาที่หยุดหายใจไปด้วยเพราะว่าลิ้นไก่ของเรามันถูกปิดด้วยช่องทางเดินหายใจอยู่แล้ว อ่าก็คือลิ้นของเรากับเพดานปากเวลาเรานอนลงใช่ไหมมันจะประกบติดกันเลยจนไม่มีช่องทางเดินหายใจมันก็เกิดเกิดสภาวะที่อยู่ขณะนอนไปด้วยนั่นหมายความว่าออกซิเจนไม่สามารถเข้าไปเลี้ยงสมองได้เพียงพอตื่นมาก็จะรู้สึกเพลียเจ็บคอแล้วก็รู้สึกว่าไม่สดชื่นไม่ productive เลยในการทำงานแต่โปรแกรมตัวนี้คุณหมอจะใช้ตัวแสงเลเซอร์ white laser นี่แหละเข้าไปยกกระชับลิ้นไก่งงไหมครับกับการยกกระชับลิ้นไก่ตอนพี่ฟังครั้งแรกยกกระชับลิ้นไก่ ยก คุณหมอคุณหมอบอกว่าเปรียบเสมือนลิ้นไก่เรากำลัง sit up ครับพอลิ้นไก่ sit up มันมีความหดตัวแข็งแรงขึ้นพอแข็งแรงขึ้นลิ้นไก่ยกตัวสูงขึ้นเกิดรูช่องทางเดินหายใจมากขึ้น นั่นหมายความว่าเราหายใจได้ดีขึ้นพอเวลานอน
ก็เลยโทรบอก
เชิญได้เลยครับ เรามีเรามีทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวและสักขีพยานนะครับ สามสองหนึ่งแชร์ ขอบคุณมากครับ ไม่รู้เลยครับอะไรขึ้นคำว่าหล่อพิธีกรทั้งหมดเลยครับ อ่าท่านต่อไปได้เลยครับเชิญครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักแล้วก็ติดตามกันได้นะครับมีผลงานให้ติดตามเยอะมากตอนนี้ อีกหนึ่งรูปนะครับ อีกหนึ่งภาพได้เลยครับ สาม สองหนึ่งแชร์ครับ
Mami, kasi wala pa lang ano. Mami, ko lang lang lang.
เชิญได้เลยครับ ผมชอบสายตาน้องบาสเมื่อกี้ที่คอยเช็คทิชชู่ให้กับพี่แม็กกี้เลย เป็นการแบบ concentrate ว่าเออมีทิชชู่ติดหน้าพี่แม็กกี้แล้วนะ โอเคสามสองหนึ่งแชร์ ขอบคุณมากครับ เชิญท่านต่อไปได้เลยนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศน่ารักมากๆนะครับนะครับ การพูดคุยแบบ Exclusive นะครับรวมไปถึงการอัปเดตผลงานแล้วก็การร่วมสนุกเล่นเกมกับน้องทั้งสองคนนั่นเองนะเกมนี้เรียกได้ว่า challenge พวกเราทุกคน อ่ะสามสองหนึ่งแชร์ อีกหนึ่งรูปได้เลยครับ สามสองหนึ่งแชร์ น่า see you tomorrow โอเค อันนี้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องทั้งสองคนนะครับไปตามจุดต่างๆเริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนเลยครับที่กับน้องบาสนะครับหรือว่าชม ตรงนี้เลยครับตรงนี้ได้เลยครับอ่าแฟนๆ โอ้โห ใกล้ชิดแฟนๆมาก น่ารักไหมครับ น่ารักเนาะแต่งเนี่ย มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วพี่ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอน้องแม็กกี้กับน้องบาสขึ้นเวทีอีกครั้งนึงครับ อ่ะ ด้านนี้เลยเอาเอาด้านนี้เลยโอเคได้ครับ น่ารักมากน่ารักมากเอาเลยครับ เต็มที่ได้เลยครับ น่ารักมากทั้งคู่เลยนะทั้ง ตอนนี้ไม่ใช่โจฮันแล้วตอนนี้เป็นพี่แม็กกี้นะ เอ่อพี่แม็กกี้ครับ character โจฮันได้เสมอเลยครับ ล้วงกระเป๋าตลอดเวลาเอ้ย ไม่รู้ว่า เอ่อถ้าสมมติ เป็นพี่แม็กกี้ซื้อของจากเป็นสร้อยให้น้องบาสถ้าเป็นพี่โจฮันจะซื้อเซ็นทรัลให้น้องบาสเลย หรือว่ามาซื้อ Destiny Clinic ได้นะไปดูแลน้องบาสได้ นะด้านนี้ก็ขอซื้อได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้น้องทั้งสองคนนะถ่ายรูปกับผู้บริหารตัวใน photo backdrop นะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจน้องอย่าเพิ่งหนีกลับไปไหนนะเป็นไงเยอะไหมครับ นอกจากคลินิกทันตกรรมใกล้ฉันแล้วคลินิกเดสตินี่มาดูแลผิวหน้ากันได้เนี่ยฝากไว้ด้วยวันนี้แฮชแท็กของน้องทั้งสองคนนะ Destiny Clinic แม็กกี้บาร์นะครับฝากทุกช่องทางเลยทุกโพสต์ story ลงให้กำลังใจน้องกันได้นะไปนำเทรนกันเลยนะให้แฮชแท็กนี้ติดเทรนด้วยแล้วก็ฝากกิจกรรมของ Destiny Clinic ด้วยนะครับ Love Your Skin หลงรักผิวหลงรัก Destiny จัดกันจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับอะไรนะครับ ขอด้านนี้ อะไรนะไม่ขึ้นแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกับผู้บริหารแล้ว น้องบอกว่าขอเดินด้านล่างเจอทุกคน ไปติดตามได้นะมีผลงานที่เราติดตามอยู่ก็คือ Special อี พี นะว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ fan meet ของเขาทั้งสองคนนะตอนนี้อยู่ in process ด้วยแล้วก็ติดตามกิจกรรมของเราได้นะตลอดเจ็ดวันนี้นะครับ Destiny ของเรามาพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกคอร์สทุกโปรแกรมแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งเดียวใครที่บอกว่าอยากจะมาจองโค้ดส่วนลดมากดโค้ดส่วนลดในงานนี้แล้วก็ไปเลือกใช้บริการต่อ